ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่มีตะกร้าหวายมาโชว์ให้พี่น้องนะคะ ยกหยิบยกมาหลายครั้งแล้วค่ะ A1 นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายนกแก้วค่ะ เป็นตะกร้าหวายนะคะ ค่ะก้นก็หวายค่ะ ตีนตะกร้าก็หวายค่ะบ้านเฮาเอินตีนค่ะทางนี้เรียกว่าก้นตะกร้าค่ะ ค่ะเรียกอะไรสองแบบค่ะ ตีนตะกร้า ตีนกระตา ภาษาลาวว่าตีนกระตาก้นกระตาค่ะ ก้นตะกร้านะคะ เป็นหวายทั้งนั้นเลยค่ะ รอบนี้ก็มีแต่หวายนะคะ สีนี้เป็นสีขาวครีมนะคะ ค่ะขาวสะอาดค่ะผมใสโดดเด่นมากค่ะ ค่ะนกแก้วค่ะ นกแก้วคู่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 320 บาทนะคะ ตะกร้าหวายนะคะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะใส่ไป ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ
โอ้
คุณแม่ลืมขันค่ะ มันเป็นชุดขันนะคะชุดสำหรับขั
เบอร์ตก
นใส่บาตรค่ะ เป็นขันใส่บาตรนะคะชุดนี้
เอา
โซ่
เขาเรียกว่าชุดขันใส่บาตรนะคะ
โซ่หายเลย
บ่อยู่บ่เห็น
ค่ะราคาอยู่ที่ 199 บาทนะคะขันชุดนี้นะคะ
เดี๋ยวเตรียมซื้อมาของเราเนี่ย ตัวหนึ่ง
ค่ะ 199 ค่ะ เหมาะสำหรับเราชุดไปใส่บาตรไปทำบุญพอดีค่ะ
เขาหายนะ หายใหญ่
เหมาะสำหรับตะกร้าเราพอดีนะคะ
หายใหญ่
ค่ะถ้าท่านจะรับขันชุดหนึ่งก็ 199 ราคาตะกร้า
เรียกมาตัวหนึ่ง
320 บาทนะคะ
เขาส่งเขา
ค่ะเป็น ตะกร้าหวายค่ะ ชุดสำหรับไปวัดไปทำบุญนะคะ ค่ะตะกร้าหวายค่ะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะราคาตะกร้าอยู่ที่ 320 บาท ราคาขันตักบาทใส่บาทก็ ขันแถมทัพพีนะคะ 199 บาทค่ะ ค่ะชุดนี้นะคะ 199 บาทนะคะ มีขันนะคะ ค่ะมีขันชุดหนึ่งค่ะ ค่ะราคาท่านจะรับขันด้วยก็มีนะคะ ให้ท่านบอกว่ารับขันด้วยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 199 ค่ะขันนะคะ อันนี้ A8 นะคะ นี่ก็เป็นลายนกไก่กี้เพชรค่ะ ค่ะสีขาวครีมนะคะ A8 นะคะ เป็นตะกร้าหวายค่ะ รวงก็หวายก้นก็หวายค่ะหวายทั้งมวลหวายทั้งชุดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะราคา 320 บาทไม่รวมค่าส่งนะคะ เพราะว่าเราต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าท่านทักมาจากจังหวัดไหนพื้นที่ห่างไกลไหมคะ ถ้าพื้นที่ห่างไกลจะต้องราคาส่งก็จะเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ พื้นที่ห่างไกลก็มีภาคใต้ แล้วก็มีไอเชียง ค่ะภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายค่ะ ค่ะขึ้นเหนือลงไปค่าจะเพิ่มอีกนะคะ ค่ะและถ้าอีสานบ้านเฮาก็พอค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ค่ะ เพราะว่าเขาจะมี3ที่นะคะ เพราะว่าคุณแม่เข้าไปคุยกันกับทางขนส่งค่ะ ค่ะเขาจะเขียนมาให้เลยระบุเลยค่ะ คุณแม่จะได้เรียกเก็บกับลูกค้าถูก มันมีอยู่ที่3แห่งที่ราคาเพิ่มมีอยู่ภาคใต้ ภาคเหนือแล้วก็สมุทรปราการค่ะมีอยู่3ที่นะคะค่ะราคาจะแตกต่างกันกับเพื่อนค่ะ ค่ะราคา ไม่รวมค่าส่งนะคะ320 บาทค่ะเป็นตะกร้าหวายนะคะ อันนี้ A13 ค่ะลายค่ะลายการบินไทยนะคะ สวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะไซส์ใหญ่นะคะ ตะกร้าของคุณแม่มีไซส์ใหญ่นะคะอันนี้ค่ะ ค่ะตะกร้าของคุณแม่มีไซส์ใหญ่ค่ะมีแต่ไซส์ใหญ่ไซส์เดียวนะคะ ค่ะไม่ได้เอาไซส์กลางมาไซส์เล็กมานะคะไซส์ใหญ่ไซส์เดียวค่ะใบใหญ่ใบเดียวนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่320 บาทนะคะไม่รวมค่าส่งนะคะไม่เก็บปลายทางด้วยค่ะไม่รับปลายทางค่ะโอนเงินส่งของส่งทั่วไทยถึงใจท่านไวนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่320 บาทตะกร้าไม่รวมค่าส่งนะคะแล้วก็ไม่เก็บปลายทางด้วยค่ะเพราะว่า แจ้งให้ทราบค่ะการเก็บปลายทางบางทีก็พนักงานไปส่งของบางทีโทรหาผู้รับก็ไม่มีคนรับของบอกว่าอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะไปธุระ ค่ะไม่สะดวกรับของของก็ เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายเงินแล้วค่ะของจะตีกลับเข้ามาหาแม่ลักเหมือนเดิมนะคะ ตีกลับก็ไม่ได้ตีกลับฟรีนะคะเสียค่าตีกลับอีก50 บาทค่ะแม่ลักก็เลยยกโครงการนี้ค่ะเก็บเงินปลายทางก็เลยยกเลิกค่ะค่ะโอนเงินส่งของส่งทั่วไทยถึงใจท่านไวนะคะรายการบินไทยราคาอยู่ที่320 บาทค่ะ อันนี้ A4 นะคะ ค่ะ A4 ค่ะลายค่ะเขาเรียกว่าลายจี้เพชรค่ะจี้เพชรน้ำไหลเลี้ยวเชี่ยววนนะคะค่ะเป็นลายไหลเลี้ยวเชี่ยววนค่ะแต่เป็นลายจี้เพชรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่320 บาทนะคะ ค่ะใบใหญ่ค่ะไซส์นี้ไซส์เดียวไซส์ใหญ่ไม่มีไซส์กลางไม่มีไซส์เล็กนะคะคุณแม่เอาไซส์ใหญ่มาไซส์เดียวค่ะ ก้นก็หวายตะกร้ารวงก็หวายขอบก็หวาย320 บาทไม่รวมค่าส่งค่ะ
อ๋อยังเก็บหมด แจกให้กินหน่อย แจกให้กิน
อันนี้ A5 นะคะ อันนี้ก็ลายสวยค่ะลายนพเก้านะคะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นตะกร้าหวายนะคะหวายทั้งชุดเลยค่ะก้นก็หวายรวงก็หวายขอบก็หวายอันนี้แปดเหลี่ยมนะคะใบใหญ่ค่ะไม่มีไซส์เล็กไซส์กลางค่ะมีไซส์นี้ไซส์เดียวไซส์ใหญ่นะคะค่ะราคาอยู่ที่320 บาทนะคะยังไม่รวมค่าส่งนะคะเพราะว่าเราต้องสอบถามลูกค้าว่าอยู่พื้นที่ตรงไหนจังหวัดไหนค่ะเราจะได้บวกค่าส่งถูกนะคะ เพราะว่าของนี้ท่านสั่งเลยค่ะไม่ต้องกลัวว่าของไม่ถึงมือท่านนะคะ ค่ะคุณแม่ซื้อลังมาใส่กล่องมาใส่ให้ท่านนะคะลงทุนซื้อลังมาใส่นะคะบรรจุไปในลังนะคะ ค่ะไม่ต้องกลัวว่าของถึงมือท่านจะยับยุยี่หักพังนะคะ รับผิดชอบค่ะเรารับผิดชอบทุกอย่างนะคะ ค่ะถ้าของไปไม่ถึงมือท่านแบบอันนี้ก็รับผิดชอบทุกอย่างค่ะ A5 ค่ะ320 บาทค่ะ
แม่ตั้งซ่อนไปใส่
อันนี้ A19 นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่320 บาทนะคะ A19 นะคะ ค่ะ320 บาทค่ะ A19 ค่ะ ค่ะ A19 ก็สวยนะคะเลิศหรูดูเด่นนะคะเป็นแปดเหลี่ยมนะคะทรงแปดเหลี่ยมค่ะท่านอยากได้ทรงไหนทักโทรทักคุณแม่เข้ามาได้นะคะค่ะแปดเหลี่ยมค่ะตะกร้าแปดเหลี่ยมนะคะราคาอยู่ที่320 บาทไม่รวมค่าส่งนะคะค่าส่งเราก็ดูที่พื้นที่ของที่ท่านทักเข้ามาเป็นจังหวัดไหนเขตไหนนะคะค่ะค่าโดยไอ้ค่าส่งจะเพิ่มมีอยู่3จังหวัดนะคะมีอยู่ภาคใต้ภาคเหนือแล้วก็สมุทรปราการค่ะแต่สมุทรปราการไม่รู้ว่าเป็นยังไงถึงไอ้ราคาเพิ่มกว่าเพื่อนค่ะ ค่ะแต่ว่าเขตกทมก็ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ ค่ะอัพนิดหนึ่งนะคะค่าส่งนะคะนิดเดียวค่ะค่ะก็สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะตะกร้าหวายราคา320 บาทค่ะ
เปลี่ยน แกงเป๊ปซี่ก็น้ำเนี่ย นี่เลยกินนะอ๋อกินมัน ให้กินมันมาเนี่ย
ค่ะ A2 นะคะนี่ก็ A2 ลายนี่ก็สวยค่ะโอ้ยลายกระรอก
จับมัน กินเขาเรื่องแล้วเหรอ
คุณแม่กำลังเห็นนะคุณแม่เพราะว่าเขาซื้อมาแบบบ้านละ 2-3 ใบค่ะไม่ได้ดูวันนั้นดูรีบมา
ใช้วันนี้
กระรอกสวยงามมากค่ะกระรอกสวยนะคะ
ก็หลายที่สูมีมาไปที่เซ็ตให้ไป
ค่ะราคาอยู่ที่320 บาทนะคะ ค่ะพี่น้องชาวไทยก็มีน้ำทิพย์ชโลมใจของพี่น้องชาวไทยแล้วค่ะ
เอาจับมันให้ นี่ด้วย อ่ะจับมัน
ค่ะพากันซื้อตะกร้าแม่ลักนะคะคนละใบละใบนะคะเพราะว่ามีหยาดน้ำฝนชลิดน้ำทิพย์ชโลมใจของพี่น้องชาวไทยแล้วค่ะ
นะจับมัน
คนละหมื่นละหมื่นเข้ามือแล้วค่ะเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจพี่น้องชาวไทยนะคะและเศรษฐกิจของเราก็จะเริ่มดีขึ้นค่ะเพราะว่ามีน้ำทิพย์ชโลมใจแล้วค่ะค่ะคุณแม่ขอตะกร้าคนละใบละใบนะคะแม่ลักขอตะกร้าให้กับคนละใบละใบช่วยแม่ลักนะคะ แม่ลักไม่ได้ ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่320 บาทนะคะนี่กระรอกค่ะลายกระรอกนะคะค่ะไม่รวมค่าส่งและก็ไม่เก็บปลายทางด้วยค่ะ ค่ะนี่เบอร์2รหัส2นะคะค่ะรหัส2ลายหางกระรอกลายกระรอกค่ะนี่รหัส9ค่ะอุ้ยลายปลาก็สวยค่ะมีลายใหม่แปลกๆเข้ามานะคะค่ะปลาตะเพียนค่ะ ค่ะวนเวียนวนว่ายค่ะปลาตะเพียนค่ะทำให้ค้าขายดีนะคะเพราะว่าปลานี้จะวนว่ายอยู่ตลอดนะคะเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะปลาเงินปลาทองค่ะ ค่ะเรียกว่าปลาเงินปลาทองค่ะราคาอยู่ที่320 บาท A9 ค่ะตะกร้าหวายนะคะ320 บาทไม่รวมค่าส่งไม่เก็บเงินปลายทางโอนเงินส่งของไวถึงใจท่านเร็วนะคะ ค่ะราคา320 บาทค่ะ อันนี้รหัส 17 A17 นะคะ ค่ะ A17 นกแก้วคู่ค่ะ สวยงามเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนาแน่นมากค่ะ ตะกร้านี่ค่ะ แน่นแข็งแรงมากเลยค่ะ ค่ะตะกร้าใบใหญ่นะคะ ค่ะใบใหญ่ลูกตะกร้านี้ ลูกค้าซื้อไปประทับใจทุกท่านโทรมาบอกว่าของสวยงามมากค่ะ ประทับใจมากค่ะ คุณแม่ก็ดีใจค่ะที่ได้คำชมกับลูกค้าว่าของสวยของงามแล้วก็ ค่ะประทับใจแต่ละท่านมีแต่ประทับใจสั่งแล้วมาสั่งเพิ่มอีกค่ะ ให้ญาติพี่น้องค่ะ เป็นของฝากให้กับญาติพี่น้องได้นะคะ ค่ะ อันนี้ลายนกแก้วค่ะ ค่ะ A14 A17 นะคะ ลายนกแก้วค่ะ ค่ะก้นก็หวายรวงก็หวายค่ะหวายทั้งชุดเลยนะคะ ราคา 320 บาท ไม่รวมค่าส่งและไม่เก็บปลายทางค่ะ อันนี้ A15 ค่ะ สีขาวครีมนะคะ สวยนะคะ ค่ะ เป็นลายจี้เพชรนะคะ ลายตาลางสวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 320 บาทนะคะ ค่ะ ตะกร้าหวายใบใหญ่ค่ะ มีไซส์นี้ไซส์เดียวค่ะ ไม่มีไซส์เล็กไซส์กลางนะคะ ค่ะ ไซส์ใหญ่ไซส์เดียวค่ะ คุณแม่มีขันใส่นะคะ ขันพันรองค่ะ ใส่ขันแบบนี้ค่ะ ขันสำหรับใส่บาตรนะคะ ค่ะ เป็นขันใส่บาตรนะคะ ท่านไหนสนใจขันค่ะ รับขันด้วยขันใส่บาตรชุดใส่บาตรก็ ขันก็อยู่ที่199ค่ะ แถมทัพพีไปเลยนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ เป็นขันสำหรับไปใส่บาตรตักบาตรนะคะ ค่ะจะพอดีกับตะกร้าก้นตะกร้าค่ะ ขันก็ใบรุ่นกลางค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ค่ะ เป็นรุ่นกลางค่ะ ขันรุ่นกลางนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่
เอาผีมาไหมผีมา
320 บาทนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะคะขันก็ราคา199นะคะ
ผีมา
ท่านจะรับชุดขันอีกก็ได้นะคะ ราคา199ค่ะ ขันนะคะ
ทดสอบให้
อันนี้ A7 นะคะ สวยนะคะ ลายนพเก้าค่ะ สวยงามมากค่ะ ใบใหญ่ตะกร้าใบใหญ่แข็งแรงมากนะคะ วัตถุดิบมาจากหวายนะคะ ตะกร้าหวายนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่320 บาท ไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะ เป็นตะกร้าหวายค่ะ ค่ะ ราคา320 บาทนะคะ ตะกร้าหวายนะคะ ค่ะ ใบใหญ่ค่ะ ไซส์นี้ไซส์เดียวค่ะ ไซส์ใหญ่บรรจุของค่ะ ได้หลายอย่างนะคะ เราจะหิ้วไปจ่ายตลาดค่ะ ไปซื้อผักผลไม้ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ หิ้วตะกร้าสวยๆไปจ่ายตลาดค่ะ ค่ะ ราคา320 บาท ไม่รวมค่าส่งและก็ไม่เก็บปลายทางค่ะ
อืม
ค่ะ ราคาอยู่ที่320 บาทนะคะ ค่ะ ตะกร้าหวายแข็งแรงมากค่ะ
เขาฟัง
ค่ะสะพัดแล้วค่ะเศรษฐกิจดีแล้วค่ะพากันซื้อตะกร้าหวายกันไปละค่ะเวลาจะไปทำบุญไปวัดนี่ก็ลายเป็ดน้อยคู่ค่ะ ค่ะไปทำบุญไปวัดก็ ค่ะเรียกหานะคะ ค่ะเพราะว่ามีน้ำทิพย์ชโลมใจชาวไทยพี่น้องชาวไทยแล้วค่ะคนละหมื่นละหมื่นแล้วนะคะยิ้มได้แล้วค่ะ
เขาฟังแม่นแห้ง
ค่ะราคาอยู่ที่320 บาทนะคะช่วยซื้อตะกร้าแม่ลักคนละใบละใบนะคะมีน้ำทิพย์ชโลมใจพี่น้องชาวไทยแล้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่
อย่าง
320 บาทตะกร้าใบนี้ค่ะช่วยซื้อตะกร้าแม่รักนะคะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะอันนี้แปดเหลี่ยมค่ะ ค่ะ A11 นะคะแปดเหลี่ยมลายเป็ดน้อยค่ะ
เขาฟัง แม่นแห้งแล้วก็ฟัง
ค่ะ A16 นะคะนี่ลายนกยุงนะคะ ค่ะ A16 ลายนกยุงค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะแปดเหลี่ยมนะคะมีทรงแปดเหลี่ยมค่ะ
แม่นอยู่เลย
ค่ะรับตะกร้าใบไหนก็โทรบอกคุณแม่โทรทักคุณแม่มานะคะค่ะราคาอยู่ที่
อืม
320 บาทนะคะไม่รวมค่าส่งนะคะเพราะว่าพื้นที่ห่างไกลหรือใกล้หรือไกลคุณแม่ต้องสอบถามลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะการขายค่ะจะสอบถามลูกค้าอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะราคาอยู่ที่320
แม่อยู่ข้างนี้อย่างนี้
บาทนะคะตะกร้าหวายค่ะรวงก็หวายก้นก็หวายค่ะใบใหญ่ค่ะชุดนี้ชุดเดียวเป็นชุดใหญ่นะคะค่ะไม่มีใบเล็กนะคะไม่มีใบกลางค่ะเป็นใบใหญ่รุ่นเดียวค่ะอันนี้นกแก้วคู่ค่ะ
ก็ถึง มันก็ถึง
ค่ะรหัส3นะคะนกแก้วคู่ค่ะ
มันจ่อเลย
สวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะราคาอยู่ที่320 บาทเลิศหรูดูเด่นนะคะ320 บาทนะคะเป็นตะกร้าหวายนะคะ320 บาทค่ะ ค่ะไม่รวมค่าส่งนะคะ320 บาทอันนี้ดอกบานชื่นค่ะ สวยค่ะสดชื่นแจ่มใสนะคะค่ะเป็นสีครีมนะคะท่านจะรับใบไหนก็มันมีรหัสติดไว้นะคะ ค่ะ A ค่ะอันนี้ A6 นะคะ ท่านจะรับ A ไหนก็โทรทักโทรบอกนะคะราคาอยู่ที่320 บาทไม่รวมค่าส่งค่ะ ค่ะเพราะว่าเราต้องดูพื้นที่ห่างไกลค่ะเพราะว่าการส่งของนี่ค่ะเพราะว่าตะกร้านี้ บรรจุลังบรรจุกล่องให้นะคะการส่งของนะคะไม่ต้องกลัวว่าของท่านจะถึงมือแบบยับยุยี่นะคะ เพราะว่าคุณแม่รับประกันทุกอย่างค่ะใส่กล่องซื้อกล่องลงทุนซื้อกล่องซื้อลังมาใส่ให้ใบละ20 บาทค่ะ ค่ะก็บรรจุกล่องแข็งแรงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 320 บาทค่ะตะกร้าหวายนะคะ ค่ะก้นก็หวายรวงก็หวายค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะพี่น้องชาวไทยค่ะช่วงนี้ ค่ะมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจชาวไทยมาแล้วนะคะค่ะช่วยซื้อตะกร้าแม่รักค่ะคนละใบละใบนะคะ ค่ะ320 บาทไม่แพงเกินเอื้อมค่ะราคา320 บาทค่ะเอาเป็นของฝากได้นะคะ ค่ะเป็นของฝากให้กับญาติพี่น้องได้ค่ะอันนี้นกแก้วคู่ค่ะก็สวยนะคะ A4 ค่ะนกแก้วคู่เกาะถ้วยค่ะ <laughs> ค่ะนกแก้วคู่เกาะไอ้กำลังชมดอกไม้อยู่นะคะ ค่ะ A4 นะคะผือไอใบนี้ A4 นะคะ ค่ะราคา320 บาทตะกร้าหวายค่ะใบใหญ่แข็งแรงนะคะเป็นงาน handmade ค่ะเป็นงานจักสาน handmade นะคะบางท่านโทรถามมาบอกว่า ไอ สานด้วยเครื่องใช่ไหมคุณแม่ค่ะไม่ค่ะเป็นงาน handmade ค่ะเป็นงานฝีมือจักสานค่ะตะกร้าหวายสานด้วยเครื่องไม่ได้ค่ะเพราะว่าต้องสานด้วยมือค่ะ ค่ะต้องทำด้วยมือเป็นงาน handmade นะคะ ค่ะนั่งจักสานค่ะกลุ่มเป็นกลุ่มบ้านนี้ทำลายนี้บ้านนี้ทำลายนี้นะคะ ค่ะสวยออกมาสวยหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ A4 นะคะ320 บาทค่ะ อันนี้ A12 นะคะนี่ก็นกแก้วค่ะ A12 สีครีมนะคะ ค่ะท่านชอบ A ไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะค่ะ A12 ค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะก้นก็หวายนะคะค่ะหวายทั้งชุดเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่320 บาทไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะเพราะว่าพื้นที่แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันและใกล้และไกลละค่ะเพราะว่าการส่งของนี่ค่ะไม่ได้หยิบตะกร้าไปวางไว้ที่ขนส่งเลยนะคะเราต้องห่อบรรจุให้เรียบร้อยค่ะเขาถึงรับของเรานะคะ ค่ะคุณแม่ซื้อกล่องมาบรรจุให้ลูกค้านะคะไม่ต้องกลัวว่าของท่านจะหักจะพังนะคะ ค่ะตะกร้าหวายนี่มันแข็งแรงนะคะกล่องก็ใบใหญ่ค่ะการไปส่งของเขาจะวัดน้ำหนักวัดความสูงความกว้างของกล่องนะคะ ค่ะทำให้ดีค่ะคุณแม่ทำให้ดีทุกอย่างนะคะ ค่ะ A12 ค่ะเป็นลายนกแก้วค่ะ ค่ะสีขาวครีมค่ะสวยหรูดูเด่นมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่320 บาทไม่รวมค่าส่งและก็ไม่เก็บปลายทางด้วยค่ะ อันนี้ก็นกแก้วค่ะนี่ก็ A10 นะคะเพราะว่าคุณแม่ต้องเอามาหลายใบค่ะสีขาวครีมนี่ขายดีมากค่ะค่ะเพราะว่ามีแต่คนทักแบบว่าอยากได้สีล้วนขาวล้วนค่ะขาวครีมนะคะ ค่ะลายนกแก้ว ค่ะนกแก้วคู่ค่ะนกน้อยต้อยตีวิตค่ะสวยงามมากค่ะตะกร้าใบนี้ค่ะเรียกว่าไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ใบใหญ่ค่ะไม่มีไซส์กลางไม่มีไซส์เล็กนะคะคุณแม่เอามาไซส์เดียวค่ะไซส์ใหญ่ค่ะราคาอยู่ที่ 320 บาทนะคะไอใหญ่มันถึงบรรจุภาชนะได้หลายอย่างนะคะ ค่ะหิ้วไปจ่ายตลาดก็เหมาะสมดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะไปจ่ายตลาดซื้อผักผลไม้ซื้อเนื้อก็บรรจุได้หลายค่ะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจเอาแต่ใบใหญ่มาค่ะ ไซส์นี้ไซส์เดียวค่ะ ไซส์ใหญ่ค่ะ 320 บาทค่ะ
ที่รู้เสียงผี
ค่ะนี่ก็ลายค่ะเขาเรียกว่าลายจี้เพชรนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ รหัส 21 ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะราคาอยู่ที่
หืม นี่ต่อ นี่ต่อ
320 บาทค่ะ ตะกร้าใบใหญ่แข็งแรงค่ะทำมาจากหวายนะคะ งานฝีมืองาน handmade ค่ะ งานจักสานนะคะ ไม่ใช่ทำด้วยเครื่องนะคะ ค่ะ เป็นงานที่แน่นหนามากค่ะ
นี่
ค่ะ พี่น้องมีหยาดทิพย์น้ำใจชโลมใจชาวไทยนะคะ หยาดทิพย์ชโลมใจพี่น้องชาวไทยแล้วค่ะ
หืม
ค่ะ ค่ะ เศรษฐกิจดีแล้วค่ะ ช่วยซื้อตะกร้าไว้ละคนละใบละใบนะคะเป็นของฝากของขวัญได้ค่ะ
ไม่แมน
ตะกร้าหวายนี่ค่ะ
ไม่กับแม่เนาะ
สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ
อืม
ค่ะ ใส่ผักผลไม้ไปจ่ายตลาดซื้อผักผลไม้ใส่ตะกร้าก็บรรจุได้เยอะนะคะ
มันหิวเข่าเลย ต้องที่แล้วเรื่อง
เพราะว่าเป็นตะกร้าใบใหญ่ค่ะ
โอ้ขีดเข็มจะหน่อยโอ้
เราใส่ของไปวัดไปทำบุญก็
ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หมดปินโตหมดขันข้าวค่ะ ขันชุดไอ้คุณแม่แบบขันชุดแบบนี้ค่ะ ค่ะท่านไหนอยากสนใจจะรับขันก็บอกคุณแม่ด้วยนะคะ
นี่ เอาตัวเอง
ค่ะคุณแม่มีขันขาไอ้ขันสีเงินนะคะ 199 บาทค่ะ แถมทัพพีด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ 199 บาทนะคะ ขันนะคะ เป็นชุดสำหรับใส่บาตรค่ะ ค่ะ ขายคู่กันกับตัวนี้ค่ะ ค่ะ ราคาขันอยู่ที่ 199 บาทนะคะ ราคาตะกร้า 320 บาทค่ะ ค่ะ รหัส 21 นะคะ ลายจี้เพชรนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ขอบหวายทั้งนั้นค่ะ มีแต่หวายนะคะ ค่ะ นี่ก็นกแก้วคู่ค่ะสวยนะคะ
เอาเยอะขี้ดินเต็มเลย
คุณแม่ผ่านไปแล้วนกแก้วคู่นี่ค่ะ
กดเบิ่งเอง ขี้ดินยังยางแล้วไม่ได้ขี้ดิน
ค่ะ A14 นะคะ สวยนะคะ นี่ก็ดอกบานชื่นนะคะ ค่ะ ทรงกลมค่ะ ตะกร้าหวายนะคะ ดอกบานชื่นสวยสวยงามมากค่ะ สวยงามมากค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นตะกร้าหวายแข็งแรงมากค่ะ แข็งแรงนะคะ เพราะว่างานฝีมืองาน handmade ค่ะ งานจักสานนะคะ ค่ะ ราคา 320 บาท ไม่รวมค่าส่งและก็ไม่เก็บปลายทางค่ะ ไม่รับปลายทางนะคะ คุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะ โอนเงินแล้วก็ส่งของค่ะ ส่งของไวถึงใจท่านมากค่ะ ค่ะ ส่งทั่วไทยถึงใจท่านเร็วนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 320 บาทค่ะ ตะกร้าหวายนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ สนใจโทรทักนะคะ ค่ะ นี่ก็นกแก้วคู่ค่ะ สวยนะคะ A2 นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 320 บาทค่ะตะกร้าหวายนะคะ รวงก็หวายขอบก็หวายก้นก็หวายค่ะมีแต่หวายทั้งนั้นค่ะ เจ้านี้โทรทักตั้งแต่เมื่อวานแต่ติดต่อไม่ได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่320 บาทนะคะ ค่ะเป็นตะกร้าหวายนะคะ320 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานแฮนด์เมดค่ะงานฝีมือนะคะนิ่นแน่นหนามากค่ะแข็งแรงมากค่ะค่ะใช้ชั่วลูกชั่วหลานเลยแหละค่ะตะกร้าใบเดียวนี่ค่ะเพราะว่าตากแดดก็ไม่เป็นไรค่ะโดนแดดก็ไม่เป็นไรไม่กรอบไม่ผุไม่พังค่ะโดนฝนก็ไม่ขึ้นราค่ะค่ะราคาอยู่ที่320 บาทค่ะค่ะงานตะกร้าหวายนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ